สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพามาทำอาหารเจทานนะคะ ก็จะทำแบบง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่เตรียมนะคะ ก็อันนี้ก็คือ ต้มน้ำร้อนนะคะ ไม่มีน้ำซุปก็ใช้น้ำเปล่านะคะ ต้มธรรมดา วุ้นเส้นค่ะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เห็ดหูหนูค่ะ ผักบุ้งจากสวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็ฟองเต้าหู้ค่ะ ตอนนี้ที่เก็บวันนี้นะคะ ผักบุ้งก็ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยค่ะ ก็รอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำซอสลงไปเลยนะคะ จะทำให้เขาเป็นน้ำซุปไปในตัวเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะ มี น้ำส้ม มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงา แล้วก็งาป่นนะคะ ก็จะใส่ที่เป็น แทนเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ก็คือฟองเต้าหู้ค่ะ ก็จะใส่ลงไปเลย ต้มให้เขาสุกนุ่มนะคะ ต่อมาก็ใส่เห็ดหูหนูที่หั่นไว้ลงไปค่ะ ใครมีเห็ดอย่างอื่นก็ใส่เห็ดอย่างอื่นตามชอบนะคะ พอดีสาวมีเห็ดหูหนูอยู่สาวก็เลยใส่ลงไป นะคะ ใส่ผักที่เรามีที่บ้านนะคะ ได้ตามชอบเนาะ ก็จะต้มต่อนะคะ ปิดฝาให้เขาร้อน ก็ต้มให้เขาสุกนะคะ สาวชอบแบบนุ่มๆเนาะ ชิมรสดูนะคะว่าได้ตามที่ชอบแล้วหรือยังนะคะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนะคะ ต่อมาก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ใครมีผักกาดขาวก็ใส่ผักกาดขาวได้นะคะ หรือเห็ดตามชอบได้เลยค่ะ สาววันนี้อยากใส่แค่เห็ดหูหนูกับผักบุ้งที่เก็บมานะคะ ผักกาดขาวสาวก็มีในตู้เย็นแล้วก็ต้นขึ้นช่าย แต่ว่า ทานเจสาวก็จะใส่ให้น้อยที่สุดนะคะ ไข่ก็ไม่ได้ใส่นะคะ วันนี้เนาะ เพราะเป็นสุกี้ เพราะเป็นสุกี้เจนะคะ ก็รอให้วุ้นเส้นสุกนะคะ ชิมรสดูอีกรอบนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ อร่อยแล้วนะคะ ทีนี้สาวก็จะมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผักบุ้ง จะเอากรอบๆก็จะปิดไฟเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกี้ยากี้ แบบเจนะคะ ก็ใส่ผักที่มีที่บ้านนะคะ ก็คือผักบุ้ง ก็เพิ่มน้ำจิ้มได้ต่างหากนะคะ มัวแต่จัดจานนะคะ ก็ตอนนี้ผักบุ้งก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ สีก็ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ แต่ว่าสุกี้ยากี้เจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีผักบุ้งที่สวน ฟองเต้าหู้ แล้วก็เห็ดหูหนู วุ้นเส้นค่ะ ก็ปรุงรสใส่น้ำจิ้มเพิ่มได้ค่ะ ใครชอบทานเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ปรุงรสเพิ่มตามชอบได้เลยนะคะ สำหรับสาวก็จะขอตัวไปทานก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ